จริงเราเขาเรียกว่าอะไรอะเราเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะของคุณภูผาจะอยู่ในกรงเป็นสวนสัตว์ที่ไม่ได้ เป็น adventure park อะไรแบบเนี้ยค่ะมันค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้ว ส่วนส่วนน้องสิงโตที่ให้ถ่ายรูปที่ที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าไปถ่ายได้ก็จะมี keeper ดูแลตามมาตรการอยู่แล้ว ก็คือมากกว่าสองคนแล้วก็มีการเซ็นใบ ใบแบบเขาเรียกรับรองก่อนเข้าไปถ่ายกับน้อง แล้วส่วนมากน้องก็จะต้องอายุประมาณสามเดือนจนถึงไม่เกินแปดปีเอ้ยแปดเดือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ตอนที่มิ้นเห็นข่าวตกใจไหมคะว่าแบบเพราะ
ตกใจมากค่ะก็ก็คือเหมือนเอาจริงๆอ่ะมินมินก็คือถามว่าได้คุ้นเคยกับการเล่นน้องมาบ้าง แต่ก็จะรู้ว่าสิงโตเราไม่สามารถหันหลังให้เขาได้อะไรเงี้ยค่ะคือคือมินเหมือนอยู่ในอ่ะเราเคยถูกฝึกมา เราจะรู้วิธีการเล่นน้องม่อนอย่างเงี้ยที่เคยเห็นคลิปเขาก็จะรู้วิธีการเข้าหาคือเราจะต้องทำตัวให้ใหญ่กว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า อันนั้นมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแรงเขาค่อนข้างปะทะค่อนข้างจะสูงแล้วด้วยอายุปีของเขาอะค่ะ
เออแต่ที่มีข่าวยังกล้าเข้าไปเล่นกับน้องอยู่ไหมคะ
ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ ก็อย่างส่วนมากมิ้นจะเล่นไม่ได้ไม่ได้เกินหนึ่งปีอยู่แล้ว ที่ที่ได้ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิงโตพวกนี้ก็เป็นสิงโตเลี้ยงแต่มินว่าตามมาตรการสวนสัตว์ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า อะไรที่มันปลอดภัยสามารถให้เราเข้าไปเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่เขาอยากจะมีมาตรการเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เออคุณภูผาค่อนข้างเคร่งเครียดกับกับอยู่แล้วอะค่ะมาตรการเขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว ก็คืออย่างอย่างอย่างตัวมินเองเนี่ยไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าเข้าไปเล่นได้เลย ก็คุณภูผามีมาตรการค่อนข้างเรื่องสัตว์อะไรเงี้ยเขาเขาละเอียดมากอยู่แล้วค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของแล้วเข้าไปได้ปกตินะ
คือมันต้องดูเรื่องความปลอดภัยคือบางตัวคุ้นเคยแต่ไม่ได้ keeper ไม่ได้เข้าไปถึงข้างในอย่างเวลาทำความสะอาดใช่ไหมคะเขาก็ต้องเก็บน้องไว้ในกรงเพราะยังไงมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยอยู่ดีค่ะ
อย่างต้องมีการเน้นย้ำไหมคะกับแบบพนักงานว่าแบบการที่จะเข้าไปดูแล
อย่างข่าวที่เกิดขึ้น ก็หลังจากเห็นข่าวมินว่าคุณภูผาก็คง ก็คงเข้มอยู่แล้ว แล้วโดยปกติเรื่องสัตว์กับเขานี่เป็นอะไรที่แบบ เขาเป็นโดยปกติเขาเคร่งอยู่แล้วอะค่ะมินก็เลยไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้ เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราจะเข้าไปเล่นกับสัตว์ทุกครั้งคุณภูผาก็จะสอนมินเสมอว่า เราเข้าไปอยู่ใน environment ของเขาอย่าเพื่อเข้าหาสัตว์ไปเพื่อหาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเขาก็จะมีความว่า ต้องเข้าหาสัตว์โดยการเราต้องตาจ้องตาหรือความคุ้นเคยก่อนอะไรเงี้ยมินก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ เข้าใจ
เรียกว่าภูผา train เรามาดี
<laughs> ทุกวันนี้ยังโดนดุอยู่เลยค่ะพี่หวา
แต่อย่างนี้มันมีผลไหมคะเพราะว่าคนก็จะรู้สึกกลัวสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จาก
ทำทำให้ทำให้คนเข้าน้อยลงไหม
จากข่าวที่หานมินก็เห็นอยู่ว่าทุกคนกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ อย่างสำหรับโบนันซ่า Exotic Zoo ก็มั่นใจได้เรื่องความปลอดภัย เพราะว่าโอเคเราเราเราดูแลเรื่องมาตรการต่างๆ ตรงตรงตามที่ควรจะเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะน้องมินขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มินก็มีนะ
อ่ะถ่ายรูปกันนะถ่ายรูป